พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเจี้ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เอาเรื่องเรื่องหนึ่ง ที่จะมาเตือนกันละกัน เดี๋ยวลืม
ครับ
เพราะว่ารูปลักษณ์ลักษณะแบบนี้ หรืออะไรหลายๆอย่างที่คนที่เขามีพื้นที่บ้าน
อ่า
ก็อยากมีไว้บังแดด มีไว้นั่ง
จิบชา
ใช่ไหม
เออ
หรือตอน
จิบชาเหมือน
จิบชาตรงศาลา
<laughs> อยู่เออคนอังกฤษไงประมาณว่าอยู่อังกฤษมานาน
หรือตกเย็นเย็นมานั่งอ่านหนังสือ
เออ
มานั่งคุยเสวนา
เออ มานั่งขัดสมาธิ เหมือนที่ไม่นัดบอกมานั่งขัดสมาธินั่งสมาธิ
ศาลาเนี่ย
ร้อนตับแตก
เอาวันนี้จะพูดถึงเรื่องศาลา
เออ
เพราะว่ามันมีพื้นที่บ้านอย่างที่บอก
ต้องมีพื้นที่จริงๆถึงจะต้องวางได้
โอ้ยบางคนไม่มีพื้นที่เล็กๆก็อยากจะตั้ง
นิดนึง
แบบนั่งคนเดียวอ่ะ นั่งคนเดียวเรียกซุ้มก็ศาลาเหมือนกันนะลุงเหมือนนั่งคนเดียวแล้วที่มีไอ้เนี้ย
เออ ชิงช้า มาโยก
เออใช่ไหม
เก้าอี้เก้าอี้โยก
ลุงนึกออกป่ะเป็นเหมือนซุ้ม
เออเออ
อย่างนี้อยู่แล้วก็มีแขนลงมาแล้วก็มีไอ้ตัวชิงช้า
ครับเคยเห็นอยู่
นั่งคนเดียวอ่ะนั่นก็เรียกศาลาไหม
อ่า
อะไรวะ นั่นแหละประมาณนี้
อ่าครับผมเข้าใจแล้วกัน
แล้วศาลาไหมอันนั้น
อ่ะมันก็คล้ายกึ่งกึ่งนั้น
มันก็เหมือน
เพราะว่ามันมีหลังคา
เพราะว่าเขาพื้นที่น้อยอ่ะบางทีเขาอยากจะตั้งแบบนั้นอ่ะ
ไอ้หลังคาใช่ เขาอยากได้อารมณ์แบบดังนั้นบ้าง
คือบางบ้านก็ไม่มีไอ้เก้าอี้โยกอย่างที่ตาโตบอกแต่ว่ามีเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งเป็นแบบมันนั้นไว้ตกแต่ง
ใช่ เพิงไว้ครับ
ที่เป็นลักษณะของศาลาวันนี้มาดูศาลาใหญ่
อ่า
ศาลาใหญ่อันเนี้ยเรียกว่าศาลาเหมือนกัน
ครับ
อันเนี้ยมัน ในทางฮวงจุ้ยแล้วอ่ะมันมีนัยยะ มันมีความหมายที่ดีหรือไม่ดียังไงแล้วถ้าจะตั้งได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงช่วยอธิบายอันนี้ดูก่อนนี่อันนี้คือ
ศาลา
คือในทางฮวงจุ้ยเนี่ย
นะ
ถ้ามี สิ่งก่อสร้างอะไรเงี้ยสิ่งปลูกสร้าง ที่เราเรียกว่าศาลาเนี่ย ศาลาเนี่ยจะเป็นที่เขาเรียกว่าชุมนุมคน เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้คนเดียวหรอก
อืม
ต้องมีคนมาร่วมกันใช้เนี่ยตั้งแต่2 คนขึ้น เพราะว่าตั้งใจจะให้แบบเป็นที่ชุมนุม อย่างที่คุณแตงบอกจิบน้ำชา
มีตติ้ง
หรือ meeting ตอนเย็น
อ่า กิน
ทานอาหาร
หมูกระทะ
ทานของว่างหมูกระทะบ้างอะไรบ้างเนี่ย เพราะฉะนั้นพอมีคำว่าศาลาเนี่ยทางฮวงจุ้ยบอกกำหนดไว้เลยว่า ถ้าบ้านใดมีพื้นที่ รอบบ้าน กว้างขวางพอ
ครับ
แล้วมีอยากตั้งศาลา ทิศที่ตั้งได้อยู่ทิศเดียวคือทิศตะวันตก เพราะทิศตะวันตกเนี่ยเป็นทิศของสังคมโซเชียล
เท่านั้นนะ อ๋อ
นะฮะ
ค่ะ
ลูกค้าบริวารคนจำนวนมากอยู่ทิศตะวันตก
ครับ
อืม
นะ
อืม
เราตั้งได้ทิศเดียวของบ้านเท่านั้น
ก็วัดจากกลางบ้านไป
ตั้ง วัดจากกลางบ้านออกไปจุดกลางบ้านจุดกลาง
พื้น
ภายในบ้านเลยนะ
เออ
อืมอืมอืม
ออกไป
ตีไปเลย
ตีออกไปเลยทิศตะวันตกเท่านั้น
ค่ะ อืม
อืม
ทิศอื่นเนี่ยไม่สมควรจะไปตั้ง
ไอรวมถึงไอเก้าอี้โยก
อืม
ชิงช้านั่นด้วยนะครับชิงช้านั่นด้วย
คือถ้าคนไม่มีพื้นที่อ่ะถ้าจะตั้งแล้วไม่เป็นมงคลก็ต้อง
คือ
เออ
ตัดใจอย่าตั้งถ้าคุณไม่มีพื้นที่ในทิศตะวันตก
ใช่ ครับใช่
ให้ตั้งของบ้านถูกต้องไหมคะลุงอ่า
ใช่
แล้วก็สำคัญคือรูปลักษณ์ของศาลานี่ก็มีผลอีก
ถูก
นะ โดยส่วนใหญ่ศาลาส่วนใหญ่ที่เขาทำเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำแบบ ก็เลยกนะเป็นการซื้อแบบสำเร็จรูปมาตั้ง
อืม
อืม
นึกออกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างถ้าเกิดผู้ที่ไปบ้านภูเขาท่านอาจารย์จะเห็นว่าท่านอาจารย์สร้างเป็นศาลาหวนช่าง
อ่า
อยู่ที่ปีกจักจั่น
ค่ะ
หนึ่งตำแหน่ง
ค่ะ
นะ
อืม
แล้วก็มีศาลาหวนช่างอยู่ตรง ที่อะไรนะมีช้างอ่ะ
บ้านวัว
บ้านวัวก็มี
บ้านวัวก็มี
ค่ะ
แล้วก็ที่ว่าเป็นน้ำตกช้างอ่ะ
อ่า
อ่า
ตรงนั้นนะก็มีอีกที่หนึ่ง
ที่ขึ้นไปเป็นศาลา
หอเทียนฐาน
ที่ไปเป็นศาลา
ใช่เทียนฐาน
อ่า
นั่นก็มีอีก
อืม
เพราะในทางฮวงจุ้ยคือถึงแม้บอกว่าเป็นที่ตั้งศาลาในทิศตะวันตกก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
รูปลักษณ์ก็ต้องเป็นมงคล
ครับ
อ่า
นึกออกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณดูจากรูปอันนี้
ค่ะ
คุณจะเห็นว่าเสาทั้งสี่ต้นเนี่ยไม่ได้ตั้งตรง
อุ๊ยน่ากลัวลุงพูดอ่ะรู้เลยแจง
คือผมก็เลยจะพูดเหมือนกันว่าคือ
นึกออกไหม
ศาลาเนี่ยเราเห็นได้ว่ามันเก่า
ใช่
ซึ่งบางทีต้องเราบอกก่อนว่าบ้านเนี่ยเขาจะเป็นคนสะสมเรื่องแอนทีค
แอนติก
ที่อาจารย์จะบอกเสมอว่าวัสดุอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เราสะสมมันเนี่ยเราต้องรู้ที่แหล่งที่มาก่อน
ใช่
เราไม่รู้ว่าศาลาเนี่ยมาจากไหน
ใช่
บางทีถ้าเกิดสมมติว่าศาลาเนี่ยมาจากวัด สมมติศาลานี้มาจากวัดเราก็มาตกแต่งที่บ้านไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันคือธาตุไฟมันคือ
ใช่
เราไม่รู้ว่าไม้ที่เอามาทำเนี่ย มันมาจากต้นอะไรหรือมาใช้อะไรมาก่อนหรือเอามาทำอะไรบ้าง
อืม
และอารมณ์
อ่า
ขาตั้งขึ้นไปอย่างนี้
ใช่ใช่
อืม
เหมือนกับอะไรอะที่เราขึ้นไปอะ
อืม ใช่
อันนี้ไม่ใช่ศาลาคนสนุกก็กลายเป็นศาลาคนเศร้า
เพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องพิจารณา
วัสดุเนี่ยดูให้ดู
ถูกครับ
นะต้องดูถึง
เนี่ย
เราดูสิครับ
การนำมาตั้งนะฮะว่า
ดูว่าพี่ยังมีอารมณ์กินหมูกระทะอยู่ไหม ถามว่า
<laughs>
คือมันต้องดูความมั่นคงด้วยที่บอกอ่ะอย่างที่ไม่ได้บอก ขาแม่เสามันเอียง
เสาเอียง และสังเกตว่าเสาเนี่ย
ตั้งจนเก่าอ่ะ
ตัวเสาเองก็บิดไป ตัวเสาที่ตั้งเป็นเสานี่ก็งอด้วยนะ
ใช่
ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย
ใช่
เห็นไหม
อืม
คือถ้ามองในทางฮวงจุ้ยเราถือว่าไม่มีความเป็นมงคลแล้ว
อืม
อืม
เพราะ เสาที่เอียงนึกออกไหมฮะ
ใช่
ที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวว่าถ้าหน้าบ้านคุณเนี่ยตั้งเสาเอียงบ้านนั้นน่ะ ไม่มั่นคงแล้ว
บ้านอ่อนแอ
อืม
ไม่โอเคแล้ว
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือเป็นความเสียหายนะฮะ
อืม
แม้แต่อะไรอ่ะคุณคิดดูแม้แต่ต้นไม้ในบ้านที่คุณปลูกอ่ะ แล้วคุณมีไม้ค้ำอ่ะ
อ๋อมันเอ็น
ต้นไม้ใหญ่อ่ะ
มันตั้งอยู่ปุ๊บมันเริ่มเอ็นคุณก็ต้องเอาไม้ไปอย่างนี้
ใช่ ใช่
แต่นี้ถ้าเกิดคุณเอาไม้ไปค้ำ เยอะๆเนี่ย ท่านอาจารย์บอกเลยว่าแสดงว่าพื้นที่ที่เนี่ยไม่มีพลัง
อืม
เพราะแม้ต้นไม้ยังตั้งตัวเองอยู่ไม่ได้มันจะล้มคุณต้องเอาไม้ไปค้ำเอาไว้
อืม
อันนี้ก็เป็นการบ่งบอกถึงพลังในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
อืม
เพราะฉะนั้นรูปลักษณ์ของ สิ่งปลูกสร้างที่ใช้เสาเอนไม่ตั้งตรงเนี่ยเป็นสิ่งต้องห้ามในทางฮวงจุ้ย
ค่ะ
อืม
นะเราอยากไปใช้ นะแล้วก็อย่างที่คุณแตงบอกว่าการเลือกใช้วัสดุหรือการเอาศาลาที่บางคนชอบสะสมศาลาเก่าๆแต่คุณต้องรู้ที่มาก่อน
ครับ คือเราไม่ควรมาตกแต่งบ้านเราอะ คือสะสมได้แล้วก็ควรมีโกดังของเราหรือแกลเลอรี่ของเราแล้วแต่เราไม่ควรเอามาอยู่ในบ้านของเรา
ใช่ ใช่
นะครับ
เพราะว่า
อืม
อย่าลืมว่าทิศตะวันตกที่เรากล่าวเนี่ยเป็นทิศของโซเชียล หมายความว่าเป็นทิศที่คุณต้องติดต่อผู้คนจำนวนมาก
เป็นลูกค้าเป็นลูกน้องเป็นบริวาร
ลูกน้องบริวารเป็นลูกหลานเด็กเล็กอะไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ตรงนี้หมด
ทุก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทิศนี้เกิดความเสียหายจากสิ่งที่คุณไม่คาดคิด เอาสิ่งที่เป็นอัปมงคลมาตั้งปุ๊บเนี่ยมันก็ทอนแล้วแต่คราวนี้คุณไม่รู้ไง
ค่ะ
เอ๊ะทำไมฉันค้าขายอยู่ดีทำไมอยู่ก็ drop ลงไป
มันก็เหมือนที่แม่โตบอกศาลาคนเศร้า
ทำไมฉันขายของอยู่ดีๆทำไมเดือนนี้ลูกค้าหายหรือคุณมีเรื่องแบบกับบริวารไม่ซื่อสัตย์
เออ เออ
อืม
หรือลูกหลานกลายเป็นคนที่แบบไม่เชื่อฟังเราเงี้ย
เออ
บางทีบางสาเหตุเนี่ยคุณต้องไปไล่เช็คตามทิศเหมือนที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวไว้ เวลาใครถามปัญหาอะไรมาท่านอาจารย์ถามว่าทิศนี้เป็นยังไง
เออ
อืม
ทีมงานไปเช็คดิทิศนี้เจออะไรบ้างเงี้ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือท่านอาจารย์ใช้หลักฮวงจุ้ยเลยว่า ความเสียหายเกิดกับใครต้องไปเช็คทิศนั้นๆก่อน
อ่า
เพื่อท่านจะได้แก้ปัญหาได้ตรงจุด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ศาลาเป็นเรื่องที่บางคนคิดว่าเป็นเรื่องง่าย
อืม
แต่บางทีก็เป็นเรื่องยากในทางฮวงจุ้ย
อืม คือบางคนอย่างที่บอกบางคนถามอย่างเช่นถามเรามาว่าเออศาลาเรามีศาลาอยู่จะวางที่ไหนแต่เราไม่ได้ลง detail ว่า ศาลาเนี่ยมันศาลาเก่านะคะอะไรเงี้ยบางคนเราก็แค่บอกว่าเออวาง W นะพี่
ใช่
พอเราไปตรวจจริงๆเอ้าทำไมเป็นศาลานี้เอ้าก็คุณแตงบอกเองว่าที่ W อ้าว
อ่าคุณแตง
อ้าวบอกว่าแต่คุณไม่ได้บอก detail เนี่ยว่าศาลาเราเนี่ยพี่เอามาจากโรงเรียน
รูปลักษณ์ยังไง
คือ
ร้างนะเป็นไม้แบบ ไม้ลงศพนะอะไรเงี้ยคือบางทีมันหลายสิ่ง
สิ่ง สิ่งนี้เป็น
หมายลงศพ
เออ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราคนที่เรียนฮวงจุ้ยคุณต้องเข้าใจ
เออ
ค่ะ
ว่า ถ้าพูดถึงสิ่งของที่นำมาตั้งในทิศต่างๆเนี่ยอย่างน้อยต้องมีเกิดเพราะความเป็นมงคลเหมือนอย่างเคสที่เราเคยไปตรวจบ้านแล้วเราท่านอาจารย์บอกว่าอ้าวด้านหลังให้ตั้งภูเขาตั้งก้อน
อืม
ครับ
หินไว้ เราบอกว่าสร้างภูเขา
อืม
แต่ในความหมายของเขาคือก้อนหิน
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าก้อนหินของเขาเนี่ย
ขรุขระ
มีปลายแหลมบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะไป
แทง แทงตัวเอง
อื
เออ
หมดไงเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกว่าเมื่อเราเรียนฮวงจุ้ยของพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญ
ม
อืม
ถ้าคุณไม่แน่ใจคุณต้องเช็คละ
ค่ะ
รายละเอียดต่างๆว่าเป็นแบบไหน
อืม
นะ
ค่ะ
ขนาดแค่ไหนถึงจะเป็นมงคลขนาดไหนถึงจะถูกต้องบางทีคุณก็ต้องสอบถามเรา เพราะถ้าคุณบอกว่าตั้งภูเขาตั้งหินกลม
อืม
หินกลมในความหมายคุณความมีความหมายของพวกเรา ไม่เหมือนกันใช่ไหม
มันต้องลูบแล้วไม่บาดมือมันต้อง
แต่บางทีเราก็กำลังสงสัยพวกเราเองว่าเวลาเราแจ้งไปเนี่ยว่าหินกลมมนใหญ่
นวล
เออ
ผิวอะไรนะเขาเรียกผิวราบเรียบไม่ขรุขระ แต่เราไปเจออีกทีกลายเป็นว่า
เออเล่นแหลมเหรอตะปูนตะปำ
อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องของประสบการณ์ด้วยบางทีคุณเองก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเพราะว่าก่อนที่เราจะคิดภาพได้ตามนี้เราก็ต้องเข้ามานั่งเรียนอาจารย์มี
ครับ
case study ก่อนหน้านี้เวลาที่ไปเจอมาแล้วก็พร่ำสอนให้เราอะได้เห็นเพราะฉะนั้นภาพของคนในฮวงจุ้ยอะ ก็จะ เป็นไปในทางเดียวกันไง
นึกออก ใช่
คือผมมีคำแนะนำอย่างนี้ว่า
ค่ะ
เวลาที่เรา สอบถาม ข้อมูล แล้วเราทีมงานให้ไป เรื่องว่าจะเป็นเรื่องของศาลาแบบนี้
อืม
ก้อนหินแบบนี้เนี่ย เวลาท่านไม่เข้าใจท่านควรรีบสอบถาม แต่ก็มีบางท่านน่ะเข้าใจไหมว่าเหมือนอย่างในภาพบางครั้งเนี่ย เจ้าบ้านเองมีรสนิยมส่วนตัว
อ๋อมีความพอใจเป็นของตัวเองอืม
ใช่ใช่ใช่ บางคนเราบอกไปแล้วนะเราบอกไปแล้ว
ใช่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 
ชอบที่จะ
แบบนี้
แบบนี้
อืมอืม
ซึ่งบางที เราก็ไม่คาดคิดไงว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคือบางครั้ง
อืม
พอทำไปแล้วบางทีกว่าเราจะย้อนกลับไปดูทีบางบ้านเนี่ย 2-3 ปีแล้ว
โอ้เสียเวลาเป็นปีอะ ใช่ใช่
ค่ะ
มันกลายเป็นเพราะว่าพิฆาต
มันก็ไม่เกิดผลในการทำฮวงจุ้ยของคุณ
ส่งผลเสียให้กับเจ้าบ้านไปเรียบร้อยแล้ว 2-3 ปี
มันเข้ากระดูกไปแล้วอะ
ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องระมัดระวัง
อืม ค่ะ
คือทางเราไม่ได้โทษเจ้าบ้าน บางทีอาจจะเป็นเพราะพวกเราเองอธิบายแบบไม่เคลียร์ เราบอกหินกลมมนแต่บางทีอาจไม่ได้อธิบายให้มันเคลียร์ชัด
เออ
แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่า ถ้าเรามีการสื่อสารกัน
อืม
ตลอด
บ่อยหน่อยเนี่ย ข้อผิดพลาดก็จะน้อยลงมันก็จะ drop ลงไป
เออใช่
นะเพราะฉะนั้นในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันมีอะไรหลายอย่าง บางทีเล็กๆน้อยๆก็ตายได้
หรือบางทีคุณทำแล้วตรวจแล้ว
เหมือน
เออ
แล้วก็ดำเนินการตามคำแนะนำเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วคุณอาจจะบอกทีมงานเอ้ยมาเช็ค
อ่า
ซ้ำ
คุณ
ใช่
มาช่วยตรวจซ้ำให้หน่อยซิอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปมาให้ดูหรืออะไรก็ได้
เออ
ค่ะ
เหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์บอกไงว่าคุณนอนอยู่แล้วปลายเตียงคุณมีดินสอแท่งหนึ่งแทงไปหาคุณเนี่ย
นะครับ
น่าพิฆาตแล้วนะ
เออ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาคุณนอนต้องระวังอย่าให้แบบมีอะไรที่มันปลายแหลมเนี่ยแทงเข้าหาเตียง
ปลายกรรไกรอย่างเงี้ยบางทีใช้เสร็จปุ๊บวาง
วางหรือกิ๊บติดผม
จบ
อืม
เออ
ดินสอเขียนคิ้วอย่างเงี้ย
โอ้โห
นึกออกไหม บางคน วางไว้แล้วปรากฏว่ามันแทงเข้าหาเตียงนอนบางคนเจ็บปวดเจ็บขาเจ็บอะไรตั้งนานไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุใด
อืม เออ
คุณต้องไปไล่เช็คสิ่งพวกนี้รอบเตียงเลย
โอ้โห
ค่ะ
เอาจริงๆ
เพราะฮวงจุ้ยเป็นทุกอย่างชีวิตไง
คือ ปากกาด้ามเดียวก็เป็นสิ่งที่คาดได้ไง
อืม ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นดินสอเขียนคิ้วที่คุณติดเขียนอยู่แล้วก็วางไว้อย่างเงี้ยนะแล้วมันก็แทงเข้าหาเตียงนอนเนี่ย
อ๋อ
บางทีก็ทำให้คุณเจ็บป่วยโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะ
อ่า
ค่ะ
คือ เขาวางแบบบางคนมันเขาจะมีแก้ววางไงเขาก็วาง
ตั้งขึ้น
ก็ตั้งขึ้นก็ไม่มีพิฆาตแต่บางคนแบบวางนอน
อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่บอกว่าพิฆาตเข้าหาตัวเองใช่
แต่เพิ่ มันพิฆาตเขาเตียงพอดีอ
เออ
เพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่
๋อ
คุณต้องแบบ
ละเอียดอ่อน
ละเอียดพอสมควร
อืม
คือ คล้ายๆแบบว่าอะไรนะทุกลมหายใจที่ท่านอาจารย์บอกจริงๆนะว่าบางครั้งเนี่ยคุณต้องเซอร์เวย์ด้วยตัวคุณเอง
ค่ะ อืม
คือคนนอกทีมงานเนี่ยไม่ได้เข้าไปอยู่ กับพวกท่านตลอดเวลา
ถูกต้อง
บางทีเราไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นพิฆาตจะไม่สามารถไปชี้ท่านว่า คุณคะอันนี้พิฆาตนะคะอันนี้พิฆาตนะคะนี่ไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าณวันนั้นไปไม่มีแต่พอเรากลับมาปุ๊บมันมี
มี
ตรงนี้แหละ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจทีมไงว่าบางทีอ้าวทำไมคุณแตงไม่บอกผมทำไมลุงนัทไม่บอกก็ตอนเราไปเราไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น
เออ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยจนคุณมองข้ามไปอ่ะ
นะบางทีเราไม่เห็นจริงๆในวันที่ไปตรวจไงแต่พอตอนหลังมันมีขึ้นมาแล้วมันส่งผลกระทบ
ใช่ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากฝากทุกท่านว่า ฮวงจุ้ย ท่านต้องดูแลเอง
ค่ะ
นะทีมงานเนี่ยแค่ไปแค่
อืม
2-3 ชั่วโมงไง
อืม
เราไม่ได้อยู่กับท่านตลอดเวลาทุกๆวันนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ
ใช่ ครับ
อ่าด้วยรักและปรารถนาดีมีความห่วงใยอยากให้เราเกาะกลุ่มกันไปนะใน
อืม
นามของลูกศิษย์อาจารย์หมา พบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ